สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ เช้านี้เราจะ มาชวนเพื่อนๆทานกาแฟดำกันนะคะทุกคนนี่ เราวันจะกินสองช้อนกาแฟเลยนะคะ ประมาณนี้ค่ะทุกคนนี่ค่ะ กาแฟดำเราได้กาแฟมาฟรีค่ะทุกคน คือเราไปทำงานเจ้านายเลย แบ่ง แบ่งมาให้กินค่ะทุกคนเราได้มาหลายซองอยู่อยู่ในตู้กับข้าว ค่ะ ประมาณนี้ เราก็จะมาใส่น้ำผึ้งนะคะทุกคน ใส่น้ำผึ้งใส่สักนิดหนึ่ง นี่ไม่ต้องเยอะนี่ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็คน นี่คือกาแฟดำของเรานะคะ คือเราจะไม่ใส่นมไม่ใส่น้ำตาลนะคะ แล้วเราก็จะใส่มะนาว สักชิ้นหนึ่ง ดีต่อลำไส้ระบบขับขับถ่ายก็ดีนะคะทุกคน กาแฟดำค่ะ ประมาณนี้ มาค่ะเพื่อนๆ มาทานกาแฟดำกับเราค่ะทุกคนนี่ ชิมก่อนนะได้รสชาติแบบขมปี๊ด สุดยอดเลย นี่คือขนมของเรา ขนมของเรา กินกับกาแฟดำค่ะทุกคนกาแฟกาแฟไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่นม ใส่น้ำผึ้งหนึ่งหนึ่งหนึ่งช้อนนี้ค่ะ แต่มาดูขนมค่ะ ขนมหวานเจี๊ยบ ขนมหวานเจี๊ยบนี่ นี่ขนมหวานเจี๊ยบเลย มาค่ะทุกคนมาทานกาแฟดำเช้านี้ขอให้ทุกคนมีแต่สุขภาพแข็งแรงมีความสุขในการทำงานของวันแรกของสัปดาห์นะคะทุกคนเพื่อนๆวันนี้อุรวรรณขอลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย